โอ้โห การเมืองไทยช่วงนี้ต้องบอกว่า เออเข้มข้นสุดๆ เลยนะคะ ไม่เคยทำให้เราแบบว่าผิดหวังเรื่องความแซ่บเลยจริงๆ โดยเฉพาะตอนฟอร์มรัฐบาลชุดล่าสุดเนี่ย โอ้โห สีสันนี่จัดจ้านมาก พลิกไปพลิกมา คนตามข่าวอย่างเรานี่คือนั่งแทบไม่ติดเก้าอี้เลยค่ะ
ใช่ครับ มันเหมือนดูซีรีส์การเมืองเลย เพราะ twist ตลอดเวลา
แล้วกลางความวุ่นวายสับสนอลหม่านเนี่ยนะคะ ก็มีมุมมองหนึ่งที่แบบว่าเด้งขึ้นมาเลยโดดเด่นมากแล้วก็แหลมคมดุเดือดตามสไตล์เจ้าตัวเขาเลยค่ะ มุมมองจากคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์นั่นเอง ที่ออกมาฟันธงเปรี้ยง บอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับพรรคการเมืองหนึ่งเอ่อซึ่งตามข้อมูลเราจะเรียกว่าพรรคประชาชนนะคะ
ครับพรรคประชาชน
สิ่งที่เกิดขึ้นกับพรรคนี้เนี่ยมันเข้าข่ายคำแรงมากนะ การหลอกลวงที่สมบูรณ์แบบที่สุดในประวัติศาสตร์การเมืองไทย
อือหือ โห ใช้คำว่าหลอกลวงเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะคำแรงเบอร์นี้เลย มันก็เลยชวนสงสัยมากๆว่า เอ๊ะที่คุณชูวิทย์แกพูดเนี่ย มันหมายความว่ายังไงกันแน่ทำไมถึงต้องใช้คำว่าหลอกลวงอย่างสมบูรณ์แบบ มันมีอะไรซ่อนอยู่เบื้องหลังคำพูดนี้หรือเปล่า วันนี้เราจะมาเจาะลึกแกะรอยความคิดของคุณชูวิทย์ในประเด็นนี้กันค่ะ ว่าแก่นหลักที่แกพยายามจะสื่อเนี่ยคืออะไรกันแน่
น่าสนใจมากครับ เพราะคุณชูวิทย์แกก็ขึ้นชื่อเรื่องการวิเคราะห์แบบเอ่อตรงไปตรงมาไม่กลัวใครอยู่แล้ว
ใช่เลยค่ะ เริ่มกันที่จุดแรกเลยนะคะ คุณชูวิทย์แกมองว่าภาพที่ออกมาของพรรคประชาชนในสถานการณ์นี้เนี่ย มันดูเหมือนจะจะว่าไงดี ดู innocent นะคะ
Innocent แบบใสซื่อ
ประมาณนั้นเลยค่ะ เหมือนกับยังไม่ค่อยทันเกมการเมืองที่มันเคี่ยวลากดินเท่าไหร่ แกใช้คำนี้เลยนะ innocent เหมือนกับเดินเข้าสู่สนามรบโดยที่ไม่รู้ว่า เอ๊ะกำลังจะเจอกับอะไร หรืออาจจะรู้แหละ แต่ว่าประเมินสถานการณ์ผิดไปหรือเปล่าอะไรทำนองนี้
อ๋อ ครับครับ ซึ่งคุณชูวิทย์แกก็ไล่เรียงให้เห็นภาพเลยใช่ไหมครับว่าสถานการณ์มันเป็นยังไง
ใช่ค่ะ เล่าเลยค่ะ
ครับ ก็คือคุณชูวิทย์แกฉายภาพให้ดูว่าผลลัพธ์สุดท้ายที่ออกมาเนี่ยพรรคที่ดูเหมือนจะได้ประโยชน์เต็มๆเลย กลายเป็นพรรคภูมิใจไทย คือได้กระทรวงเกรด A ไปครองทั้งกระทรวงมหาดไทย แล้วก็กระทรวงคมนาคม ซึ่งสองกระทรวงนี้ใครๆก็รู้ว่าเป็นกระทรวงแบบว่าขุมพลังเลยนะ ทั้งอำนาจทั้งงบประมาณมหาศาล
กระทรวงในฝันของหลาย ๆ พรรคเลยนะคะ มหาดไทยคมนาคมเนี่ย
ใช่ครับ เป็นกระทรวงหลักที่พรรคภูมิใจไทยเองก็ต้องการมาตลอด แล้วเรื่องที่มันน่าสนใจมากๆ คือ เหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นหลังจากที่เอ่อพรรคประชาธิปัตย์นี่แหละครับ มีบทบาทสำคัญมากๆเลยนะ ในการโหวตสนับสนุนให้รัฐบาลชุดนี้มันเกิดขึ้นมาได้ ซึ่งตามข้อมูลที่คุณชูวิทย์แกอ้างถึงเนี่ยก็คือพรรคประชาธิปัตย์ตัดสินใจโหวตให้คุณอนุทินหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรี
อือหือ พอฟังแบบนี้มันก็เริ่มเห็นเค้าลางความแบบว่าย้อนแย้งแปลกๆแล้วนะคะ แล้วจุดไหนล่ะคะที่ทำให้คุณชูวิทย์ถึงกับบอกว่ามันแปลกมาก
จุดที่แกมองว่าพีคที่สุดเลยนะครับ คือหลังจากที่พรรคประชาชนลงมติสนับสนุนคุณอนุทินเป็นนายกเรียบร้อยไปแล้วเนี่ย แทนที่จะเข้าไปร่วมจัดตั้งรัฐบาล จัดสรรอำนาจกันตามปกติแบบที่ควรจะเป็นในเกมการเมืองทั่วไป
อืม ใช่ค่ะ
กลับประกาศเสียงดังฟังชัดเลยว่า ขอไปทำหน้าที่ฝ่ายค้านจ้า
<laughs> ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวนั้นนะคะ เสียงเหมือนไม่อยากเชื่อโหวตให้เขาเป็นรัฐบาล แล้วตัวเองบอกฉันขอไปเป็นฝ่ายค้านนะ จะคอยตรวจสอบเธอเอง
ครับ ประมาณนั้นเลย
เอ๊ะ แบบนี้ก็ได้เหรอคะ คือเอาจริงๆไม่เคยเห็นนะคะ ในทางการเมืองมันดูขัดขัดๆแบบทำไปเพื่ออะไร คุณชูวิทย์ว่าไงต่อคะเรื่องนี้
คุณชูวิทย์แกถึงกับส่ายหัวเลยครับ แล้วก็บอกประมาณว่าเป็นเรื่องแปลกแต่จริง มีประเทศไทยที่เดียวในโลกนี้แหละที่ทำแบบนี้ได้ คือมันสะท้อนความประหลาดใจ หรืออาจจะเรียกว่าแบบว่า ความไม่เชื่อสายตาตัวเองด้วยซ้ำกับกลยุทธ์การเมืองแบบนี้
อืม
ในมุมมองแกคือมันเหนือความคาดหมายมากๆ เหมือนพยายามจะเล่นบทสองหน้าพร้อม ๆ กัน ซึ่งมันเสี่ยง แล้วก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้จริงในการต่อรองอำนาจทางการเมืองจริง ๆ จังๆอะครับ
นั่นสิคะ มันดูเหมือนเดินหมากแบบพิสดารไปหน่อย แล้วคำถามสำคัญที่คุณชูวิทย์แกถามตามมาติดๆเลยก็คือ แล้วไอ้การไปเป็นฝ่ายค้านในลักษณะนี้เนี่ยมันจะมีประสิทธิภาพจริงๆหรอ การไปยืนอยู่ข้างนอกแล้วคอยตะโกนตรวจสอบเนี่ย มันจะไปสร้างความเปลี่ยนแปลงหรือไปคานอำนาจรัฐบาล ที่ตัวเองเพิ่งมีส่วนตั้งขึ้นมาได้มากน้อยแค่ไหนกันเชียว แกดูไม่ค่อยเชื่อมั่นในพลังฝ่ายค้านเท่าไหร่เลยนะคะ
ถูกต้องเลยครับ และความกังขาของคุณชูวิทย์นี่ไม่ใช่แบบคิดเอาเองลอยๆนะครับ แกมองย้อนไปถึงประวัติศาสตร์การเมืองไทยเลย แกบอกว่าลองไปเปิดตำราหรือย้อนดูข่าวเก่าๆสิ มีสักกี่ครั้งกันเชียม ที่ฝ่ายค้านสามารถล้มรัฐบาลได้จริง ๆ จากการทำหน้าที่ในสภา
อืม ก็น้อยมากหรือแทบไม่มีเลยนะคะ เท่าที่จำได้
ใช่ครับคำตอบคือแทบจะไม่มีหรือน้อยครั้งมากๆ ไอ้การอภิปรายไม่ไว้วางใจ การตั้งกระทู้ถาม การตรวจสอบผ่านกรรมาธิการต่างๆ เนี่ย มันเป็นนกลไกตามระบบประชาธิปไตยก็จริงอยู่ครับ แต่ในทางปฏิบัติแล้วเนี่ย การจะใช้กลไกพวกนี้ไปโค่นล้มรัฐบาลที่มีเสียงข้างมาก หรือมีอำนาจรัฐอยู่ในมือ มันเป็นเรื่องที่เอ่อยากเย็นแสนเข็ญมากๆ
แล้วเหตุผลลึกๆที่ทำให้มันยากขนาดนั้นล่ะคะ ในมุมของคุณชูวิทย์ทำไมฝ่ายค้านถึงดูเหมือนไม่มีพลังพอจะล้มรัฐบาลได้
คุณชูวิทย์แกอธิบายให้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับว่า พอรัฐบาลมันจัดตั้งได้สำเร็จแล้วเนี่ย เครื่องจักรของรัฐบาลมันก็เริ่มทำงานทันที กลไกต่างๆ โดยเฉพาะในสภาผู้แทนราษฎร หรือสสเนี่ย มันก็ขับเคลื่อนไปตามระบบของมัน สสฝ่ายรัฐบาลส่วนใหญ่ก็มีแนวโน้มที่จะโหวตไปในทิศทางเดียวกันอยู่แล้ว เพื่อรักษาเสถียรภาพของรัฐบาล
ก็ต้องอุ้มรัฐบาลตัวเองไว้ก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แล้วยิ่งไปกว่านั้น พอเวลาผ่านไปสักพักเนี่ย มันมีความเป็นไปได้สูงมากที่เสียงสนับสนุนรัฐบาลอาจจะไม่ได้มีเท่าเดิม แต่อาจจะเพิ่มขึ้นด้วยซ้ำไปครับ
เอ้าเพิ่มขึ้นเหรอคะ ยังไงคะ หมายถึงมีสสย้ายข้าง
ก็อาจจะมีปรากฏการณ์ที่เราคุ้นเคยกันดี ที่สสบางส่วนจากพรรคอื่น หรือแม้กระทั่งจากพรรคฝ่ายค้านเอง อาจจะแบบว่าเปลี่ยนใจย้ายขั้วมาสนับสนุนรัฐบาล หรือที่เราเรียกกันติดปากว่างูเห่านะครับ
อ๋อ งูเห่า
ครับพอเสียงสนับสนุนมันเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆรัฐบาลก็จะยิ่งมีเสถียรภาพมากขึ้น เสียงในสภาก็อาจจะเกินครึ่งไปเยอะทำให้การตรวจสอบจากฝ่ายค้านที่มีเสียงน้อยกว่าอยู่แล้วเนี่ย ยิ่งทำได้ลำบากขึ้นไปอีก เหมือนพยายามจะพายเรือในอ่าง หรือพยายามจะไปหยุดรถไฟที่วิ่งเต็มสปีดแล้วจากข้างนอกนั่นแหละครับ มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยในมุมมองของแก
อ๋อ เข้าใจภาพเลยค่ะ คือเหมือนกับว่าพอกลไกรัฐบาลมันติดเครื่องสตาร์ทเดินหน้าไปแล้วเนี่ย การจะไปดับเครื่องจากข้างนอก มันแทบจะหมดหวัง โดยเฉพาะถ้าเสียงในสภามันไม่ได้ลดลง แต่ดันมีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นอีกต่างหาก นี่คือข้อจำกัดใหญ่ของการเป็นฝ่ายค้าน ในบริบทการเมืองไทยที่คุณชูวิทย์แกมองเห็นสินะคะ
ใช่ครับ นั่นคือแก่นหลักที่แกพยายามจะสื่อเลย ว่าการเลือกเส้นทางเป็นฝ่ายค้านในสถานการณ์แบบนี้ อาจจะไม่ใช่หนทางที่นำไปสู่การตรวจสอบ หรือคานอำนาจที่มีประสิทธิภาพอย่างแท้จริงได้เลย
โอเคค่ะ พอเห็นภาพข้อจำกัดของการเป็นฝ่ายค้านในมุมของคุณชูวิทย์แล้ว ทีนี้ถ้าทางนั้นมันดูตีบตัน แล้วทางไหนล่ะ ที่แกคิดว่ามัน work กว่าพรรคประชาชนควรจะเดินเกมยังไงในความคิดของแกค่ะ มีทางเลือกอื่นเสนอไหม
มีแน่นอนครับ คุณชูวิทย์แกไม่ใช่แค่ชี้ปัญหาอย่างเดียว แกเสนอทางออกที่แกเชื่อว่าใช่กว่าเยอะเลยด้วย
ยังไงคะ
แกบอกว่า แทนที่จะถอยออกมาเป็นฝ่ายค้านยืนมองอยู่ห่างๆเนี่ยพรรคประชาชนควรจะทำในสิ่งที่ตรงกันข้ามไปเลย คือกระโดดเข้าร่วมรัฐบาลเสียเอง
ฮะ เข้าร่วมรัฐบาลเลยเหรอคะ ทั้งๆที่เพิ่งประกาศจะเป็นฝ่ายค้านเนี่ยนะ
ใช่ครับ ฟังไม่ผิดหรอก แกบอกว่าถ้าอยากจะคุมเกมจริง ๆ อยากจะตรวจสอบแบบถึงเนื้อถึงตัว อยากจะผลักดันเงื่อนไขที่เคยหาเสียงไว้กับประชาชน ให้มันเกิดขึ้นได้จริงเนี่ย มันไม่มีทางไหนดีไปกว่าการเข้าไปคลุกวงใน เข้าไปนั่งอยู่ในกลไกอำนาจนั้นซะเลย ไม่ใช่ยืนตะโกนอยู่ข้างสนาม
โอ้โห คิดแบบกลับตาลปัตรเลยนะคะ ถ้าอยากคุมจริงต้องเข้าไปอยู่ในนั้นเลย ไม่ใช่ยืนดูอยู่ข้างนอก
ครับ และประเด็นที่น่าสนใจมาก ๆ เลยคือ คุณชูวิทย์แกไม่ได้แค่แนะนำลอยๆ ว่า เอ้า เขาร่วมรัฐบาลไปสิจบ แต่แกระบุเจาะจงลงรายละเอียดไปเลยว่า การเข้าร่วมเฉยๆ อาจจะยังไม่พอ ถ้าพรรคประชาชนต้องการจะคุมสถานการณ์ให้ได้จริง หรือต้องการจะตรวจสอบพรรคภูมิใจไทยอย่างที่อาจจะเคยตั้งใจไว้นะนะ มันจำเป็นต้องเข้าไปยึดกลุ่มกระทรวงยุทธศาสตร์ที่สำคัญสำคัญให้ได้ด้วย ไม่ใช่แค่ได้ตำแหน่งรัฐมนตรีลอยๆ หรือกระทรวงเกรดรองๆที่เขาแบ่งมาให้
โห มีการชี้เป้ากระทรวงด้วย กระทรวงไหนบ้างคะที่คุณชูวิทย์มองว่ามันเป็นจุดยุทธศาสตร์ หรือเป็นหัวใจสำคัญที่พรรคประชาชนต้องคุมให้ได้ขนาดนั้น
มีสองกระทรวงหลักๆ เลยครับ ที่คุณชูวิทย์เน้นย้ำเป็นพิเศษ อันแรกนี่อาจจะฟังดูไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่ แต่สำคัญมากในมุมมองแก คือกระทรวงยุติธรรมครับ
กระทรวงยุติธรรม เอ๊ะ ทำไมต้องกระทรวงนี้ล่ะคะ ปกติเวลาแย่งเก้าอี้รัฐมนตรีกัน เรามักจะได้ยินแต่มหาดไทย คลัง คมนาคม เกษตรอะไรพวกนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แต่นี่แหละคือความแหลมคมในมุมมองของคุณชูวิทย์ แกมองว่ากระทรวงยุติธรรมเนี่ยมันเชื่อมโยงโดยตรงกับเอ่อจุดอ่อนหรือประเด็นที่ต้องถูกตรวจสอบของพรรคภูมิใจไทย แล้วก็ตัวคุณอนุทินได้ แกไม่ได้พูดลอยๆนะครับ แต่ยกตัวอย่างที่ค่อนข้างชัดเจนเลย เช่น เรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนที่คุณอนุทินเคยถูกกรมสอบสวนคดีพิเศษ หรือ ดี เอส ไอ แจ้งข้อกล่าวหาเอาไว้
อ๋อ คดีเก่าๆที่เคยเป็นข่าวใช่ไหมคะ
ครับ เรื่องการถือหุ้นในบริษัทรับเหมาก่อสร้าง ซึ่งอาจจะเข้าข่ายขัดกฎหมาย หรือแม้แต่คดีที่ดินเขากระโดงที่จังหวัดบุรีรัมย์ที่เป็นประเด็นพิพาทดังกระฉ่อนมานานหลายปี แล้วก็ยังคาราคาซังกันอยู่ มีคำพิพากษาศาลออกมาแล้วด้วย การคุมกระทรวงยุติธรรมก็เหมือนกับการเข้าไปกุมบังเหียนกลไกทางกฎหมาย และกระบวนการยุติธรรมที่อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้โดยตรง ทั้ง ดี เอส ไอ ทั้งหน่วยงานอื่น ๆ ที่เกี่ยวกับการบังคับใช้กฎหมายครับ
อ๋อ ภาพชัดขึ้นมาเลยค่ะ คือถ้าอยากจะเคลียร์หรืออยากจะสะสางปมปัญหาเก่าๆ ที่อาจจะเกี่ยวกับพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ย การเข้าไปคุมกระทรวงยุติธรรม ก็เหมือนกับการถือดาบอาญาสิทธิ์ไว้ในมือเลยสินะคะ เข้าใจเลยว่าทำไมคุณชูวิทย์ถึงชี้เป้านี้ แล้วอีกกระทรวงล่ะคะ อันนี้น่าจะเดาได้ไม่ยากหรือเปล่า
อีกกระทรวงที่คุณชูวิทย์บอกว่าสำคัญชนิดที่ว่าพลาดไม่ได้เลย ก็คือกระทรวงมหาดไทยครับ อันนี้ตรงตามที่หลายคนคาดการณ์ไว้เลย เพราะเป็นกระทรวงใหญ่บิ๊กเบิ้มที่ใครๆก็อยากได้
มหาดไทยนี่แน่นอนอยู่แล้วค่ะ อำนาจล้นฟ้า คุมคนคุมพื้นที่ทั่วประเทศว่ากันอย่างนั้นเลย
ใช่เลยครับ คุณชูวิทย์แกตอกย้ำความสำคัญของมหาดไทย ว่ามันไม่ใช่แค่กระทรวงใหญ่ธรรมดา แต่มันคือศูนย์กลางอำนาจในการปกครองส่วนภูมิภาคเลยทีเดียว คุมข้าราชการจำนวนมหาศาล ตั้งแต่ผู้ว่านายอำเภอ ปลัด กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ไปจนถึงกลไกท้องถิ่น ซึ่งข้าราชการเหล่านี้มีบทบาทและอิทธิพลสูงมากๆ ต่อการเลือกตั้งครั้งต่อไปด้วย
อ่า จริงด้วยค่ะ เรื่องการเลือกตั้ง
อ้าว การคุมมหาไทยจึงเหมือนกับการคุมกลไกอำนาจรัฐในพื้นที่ทั่วประเทศ แล้วจุดที่สำคัญมากๆ อีกอย่างคือกระทรวงมหาดไทยยังเป็นหน่วยงานที่กำกับดูแลกรมที่ดินด้วยครับ
อ้าว กรมที่ดิน ซึ่ง ก็กลับไปเชื่อมโยงกับเรื่องที่ดินเขากระโดงที่คุณชูวิทย์พูดถึงก่อนหน้านี้พอดีเป๊ะเลยสิคะเนี่ย
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ มันเชื่อมกันพอดีเลย การคุมกรมที่ดินก็หมายถึงการมีอำนาจในการตัดสินใจหรือผลักดัน เกี่ยวกับการจัดการที่ดินทั่วประเทศ รวมถึงประเด็นร้อนอย่างการเพิกถอนโฉนดที่ดินเขากระโดง ตามคำสั่งศาลด้วย ว่าสุดท้ายแล้วจะดำเนินการไปทางไหน จะเร็วจะช้า หรือจะมีอุปสรรคอะไรไหม การคุมมหาดไทยจึงเป็นการคุมทั้งคน คือข้าราชการและที่ดิน ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการเมืองและอำนาจในประเทศไทยเลยก็ว่าได้ครับ
โหฟังคุณชูวิทย์วิเคราะห์แล้วเห็นภาพชัดเจนมากเลยค่ะ คือถ้าพรรคประชาชนอยากจะเล่นบทผู้คุมเกม หรืออยากจะตรวจสอบอย่างจริงจัง หรืออยากจะผลักดันเงื่อนไขสำคัญที่เคยให้ไว้กับประชาชนจริง ๆ เนี่ย การเข้าไปนั่งคุมกระทรวงยุติธรรมกับมหาดไทยนี่มันคือการวางหมากในตำแหน่งยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่สุดเลยนะ ถ้าคุมสองกระทรวงนี้ได้ ก็เหมือนกุมหัวใจของอีกฝ่ายไว้ในมือเลยทีเดียว
นั่นคือตรรกะและมุมมองของคุณชูวิทย์ครับ แกเชื่อมั่นว่าการควบคุมจากภายใน โดยเฉพาะการกุมบังเหียนในกระทรวงที่เป็นจุดยุทธศาสตร์เหล่านี้ จะมีพลังและประสิทธิภาพในการต่อรอง ตรวจสอบและผลักดันอเจนดาได้มากกว่าการยืนตะโกนตรวจสอบจากภายนอก ในฐานะฝ่ายค้านเป็นร้อยเท่าพันเท่าเลย
แต่ก็นั่นแหละค่ะ ในโลกแห่งความเป็นจริง ภาพที่ออกมามันกลับตาลปัตรไปหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ความเป็นจริงที่เกิดขึ้นมันสวนทางกับข้อเสนอของคุณชูวิทย์แบบหน้ามือเป็นหลังมือเลย คือแทนที่พรรคประชาชนจะเข้าไปต่อรองขอกระทรวงสำคัญเหล่านี้ กลับเลือกที่จะถอยออกมาเป็นฝ่ายค้านซะงั้น
อืม
และผลลัพธ์ก็คือพรรคภูมิใจไทยได้กระทรวงเกรด เอ ทั้งมหาดไทยทั้งคมนาคมไปครองแบบนอนมาเลย เหมือนไม่มีใครมาแย่ง ไม่มีใครมาต่อรองเงื่อนไขอะไรที่หนักหนาสาหัส คุณชูวิทย์ถึงกับใช้คำพูดติดตลกเลยนะครับว่า พวกเขาดูสบายใจเฉิบ ชิลเหลือเกิน ในการจัดสรรตำแหน่งรัฐมนตรี เหมือนกับว่าทุกอย่างมันราบรื่น โล่งสะดวกไปหมด แบ่งเค้กกันลงตัวแบบไม่มีใครขวางเลย
ฟังแล้วก็เจ็บจี๊ดแทนเหมือนกันนะคะเนี่ย
ซึ่งภาพความเป็นจริงตรงนี้แหละครับ ที่มันวนกลับไปตอกย้ำประเด็นตั้งต้นที่คุณชูวิทย์เปิดเอาไว้ว่า มันเข้าข่ายการหลอกลวงที่สมบูรณ์แบบหรือไม่ คือพรรคประชาชนเป็นผู้มีส่วนสำคัญในการโหวตให้รัฐบาลชุดนี้เกิดขึ้น ตามข้อมูลคือโหวตให้คุณอนุทินเป็นนายก แต่สุดท้ายกลับไม่ได้เข้าไปมีอำนาจ หรือไม่ได้พยายามจะเข้าไปมีอำนาจในการควบคุมตรวจสอบจากภายในอย่างที่ควรจะเป็น ตามเกมการเมือง
แถมยังปล่อยให้
แถมยังปล่อยให้พรรคที่ตัวเองอาจจะเคยมองว่าเป็นคู่แข่ง หรือเป็นเป้าหมายในการตรวจสอบ ได้กระทรวงที่เป็นหัวใจสำคัญในการบริหารประเทศ และคุมกลไกอำนาจไปครองได้อย่างง่ายดายอีกต่างหากครับ
ฟังดูแล้วมันก็ อดคิดตามไม่ได้จริง ๆ นะคะว่าตกลงแล้วกลยุทธ์ที่พรรคประชาชนเลือกเดินเนี่ย มันเกิดจากอะไรกันแน่ เป็นความใส่ซื่อไร้เดียงสาทางการเมืองอย่างที่คุณชูวิทย์ประเมินไว้จริงๆเหรอคะ หรือว่ามันมีแผนซ้อนแผนมีดีลลับอะไรที่เรามองไม่เห็นอยู่เบื้องหลัง หรือมันเป็นสถานการณ์ที่บีบบังคับให้ต้องเลือกทางนี้จริง ๆ ก็สุดจะคาดเดาเลยนะคะ
นั่นเป็นคำถามที่น่าคิดมากๆครับ แต่ไม่ว่าเบื้องหลังจะเป็นอะไรก็ตาม สิ่งที่คุณชูวิทย์แกเน้นย้ำอย่างหนักแน่นเลยในตอนท้ายของการวิเคราะห์ของแก คือเรื่องของความรับผิดชอบครับ
ความรับผิดชอบ หมายถึงความรับผิดชอบต่ออะไรคะ ต่อประชาชนหรือต่อใคร
คุณชูวิทย์แกพูดไว้ชัดเจนและค่อนข้างแรงเลยทีเดียวครับว่า ไม่ว่าพรรคประชาชนจะเลือกเส้นทางไหน จะเป็นฝ่ายค้านหรืออะไรก็ตาม พวกเขาไม่สามารถปฏิเสธความรับผิดชอบต่อคณะรัฐมนตรี หรือครม.ชุดนี้ได้เลยแม้แต่น้อย
อือหือ
เพราะไม่ว่าครม.ชุดนี้จะมีหน้าตาออกมาเป็นอย่างไร ใครจะได้นั่งกระทรวงไหน นโยบายจะถูกขับเคลื่อนไปในทิศทางไหนก็ตาม ผลลัพธ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นนี้ มันล้วนเป็นผลโดยตรง มาจากการตัดสินใจลงมติโหวตของพรรคประชาชนเอง ตามข้อมูลในแหล่งข่าวคือการโหวตให้คุณอนุทินเป็นนายก จะมาบอกว่า เอ้ย ฉันไม่เกี่ยว ไม่ได้
อือหือ ฟันธงฉับ ตรงไปตรงมาแบบไม่มีอ้อมค้อมเลยนะคะ แล้วแกมีเปรียบเปรยอะไรให้เห็นภาพชัดขึ้นอีกไหมคะสำหรับประเด็นความรับผิดชอบนี้ มันดูเป็นนามธรรมนิดหน่อย
มีครับ มีคำเปรียบเปรยที่เอ่อต้องบอกว่าเจ็บแสบแต่เห็นภาพชัดมาก
ยังไงคะ
คุณชูวิทย์เปรียบเทียบว่าการกระทำของพรรคประชาชนในครั้งนี้ โดยเฉพาะการโหวตสนับสนุนให้คุณอนุทินเป็นนายกเนี่ย มันไม่ต่างอะไรกับการไปปลุกผี ให้กับพรรคภูมิใจไทยเลยครับ
ปลุกผี หมายความว่ายังไงคะ ผีอะไร
ไม่ใช่ผีจริง ๆ ครับ แต่เป็นการเปรียบเปรย คือคุณชูวิทย์มองว่าก่อนหน้านี้บทบาทหรือสถานะทางการเมืองของพรรคภูมิใจไทย อาจจะดูเหมือนลดน้อยถอยลงไปบ้าง หรือไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่มีอำนาจต่อรองสูงเท่าเดิม แต่การตัดสินใจโหวตสนับสนุนครั้งสำคัญของพรรคประชาชนนี่แหละ ที่เปรียบเสมือนการชุบชีวิตหรือปลุกผี ให้พรรคภูมิใจไทยฟื้นคืนชีพทางการเมืองขึ้นมาอีกครั้ง
อ๋อ อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือทำให้กลับมามีอำนาจ มีบทบาทสำคัญได้อีกครั้ง
ใช่ครับ ทำให้พวกเขากลับมามีอำนาจต่อรองสูงลิ่ว จนสามารถคว้ากระทรวงสำคัญที่ต้องการไปครองได้สำเร็จอีกครั้งหนึ่งนั่นเองครับ
เพราะฉะนั้นในตรรกะของคุณชูวิทย์เนี่ย การที่พรรคประชาชนจะออกมาประกาศว่า ฉันเป็นฝ่ายค้านนะ ฉันอยู่คนละฝั่งกับรัฐบาลชุดนี้ ฉันไม่เกี่ยวข้องกับการกระทำของพวกเขา
มันจึงเป็นคำกล่าวอ้างที่ฟังไม่ขึ้นอย่างสิ้นเชิง
เพราะตัวเองเป็นคนทำให้เกิดมาเองกับมือว่างั้นเถอะ
ถูกต้องครับ เพราะถ้าปราศจากเสียงโหวตของพรรคประชาชนในวันนั้น รัฐบาลชุดนี้ หรือครม.หน้าตาแบบนี้ก็อาจจะได้ไม่ได้เกิดขึ้นมาตั้งแต่แรก การกระทำมันได้ส่งผลลัพธ์ออกไปเรียบร้อยแล้ว จะมาปัสสาวะบอกว่าฉันไม่เกี่ยว คงเป็นไปไม่ได้ในมุมมองของคุณชูวิทย์
โห นี่ต้องบอกว่าเป็นการวิเคราะห์สถานการณ์การเมืองไทยที่ทั้งดุเดือด เข้มข้น แล้วก็ท้าทายความคิดของผู้ฟังอย่างเราๆ มากๆเลยนะคะสำหรับมุมมองของคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ที่มีต่อเกมการเมืองล่าสุด แล้วก็กลยุทธ์ที่พรรคประชาชนเลือกใช้เนี่ย แกไม่ได้แค่ชี้ให้เห็นว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ แต่ยังขุดลึกลงไปถึงผลลัพธ์ที่ตามมา ความรับผิดชอบที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ แล้วก็ยังเสนอทางเลือกอื่นที่แกเชื่อว่าจะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ดีกว่าด้วย เป็นมุมมองที่ครบเครื่องจริง ๆ ค่ะ
ใช่ครับ ถือเป็นมุมมองที่กระตุกความคิด ชวนให้เราต้องกลับมาพิจารณาถึงธรรมชาติอันซับซ้อนของการเมืองไทย ว่าสิ่งที่เห็นหน้าฉากกับสิ่งที่เกิดขึ้นหลังฉากมันอาจจะต่างกันลิบลับเลยก็ได้ กลยุทธ์ที่ดูเหมือนฉลาด อาจจะกลายเป็นความผิดพลาด หรือกลยุทธ์ที่ดูเหมือนใสซื่อ อาจจะมีอะไรซ่อนอยู่ก็ได้ ใครจะไปรู้
แล้วสุดท้าย ใครกันแน่ที่ต้องรับผิดชอบต่อผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด นี่ก็น่าคิดนะคะ
ครับ ก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งเสียงสะท้อนที่ดังและน่าสนใจมากๆ ต่อปรากฏการณ์ทางการเมืองในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อสำคัญนี้ครับ
ทีนี้คะ ถ้าเราจะลองต่อยอดจากประเด็นที่คุณชูวิทย์ได้จุดประกายเอาไว้อย่างเผ็ดร้อนเนี่ย มันก็มีคำถามชวนขบคิดทิ้งท้ายให้เราได้ลองนำกลับไปพิจารณากันดูเหมือนกันนะคะ โดยที่ไม่ต้องเพิ่มข้อมูลใหม่เลย แค่คิดจากสิ่งที่คุณชูวิทย์พูดมาทั้งหมดเนี่ยแหละค่ะ
น่าสนใจครับว่ามาเลยครับ
คำถามแรกก็คือ ในสมการการเมืองที่เต็มไปด้วยเล่ห์เหลี่ยมและผลประโยชน์ทับซ้อนแบบนี้ เอาจริง ๆ แล้วเนี่ย การเลือกที่จะควบคุมจากภายใน ด้วยการกระโจนเข้าร่วมวงอำนาจรัฐบาล กับการเลือกที่จะตรวจสอบจากภายนอก ด้วยการยืนหยัดในฐานะฝ่ายค้านที่ดูเหมือนมีหลักการ แบบไหนกันแน่คือกลยุทธ์ที่จะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ต้องการ หรือสร้างความเปลี่ยนแปลงได้อย่างแท้จริงมากกว่ากัน
อืม เป็นคำถามคลาสสิก แต่ก็ยังหาคำตอบยากนะครับ ในบริบทไทย
ใช่ค่ะ แล้วก็อีกคำถามหนึ่งที่เกี่ยวเนื่องกันก็คือพรรคการเมืองควรจะต้องแบกรับความรับผิดชอบต่อรัฐบาลที่ตนเองมีส่วนสำคัญในการโหวตให้เกิดขึ้นมา มากน้อยแค่ไหน แม้ว่าในท้ายที่สุดจะตัดสินใจเลือกเส้นทางการเป็นฝ่ายค้านก็ตาม ความรับผิดชอบนั้นมันตัดขาดกันได้จริงหรือเปล่าคะ
โหคำถามนี้ก็ท้าทายมาก ๆ ครับ เพราะมันเกี่ยวกับหลักการและความเป็นจริงทางการเมืองเลย
เป็นสองคำถามใหญ่ที่ทิ้งท้ายไว้ได้น่าสนใจมากๆค่ะ และแน่นอนว่าคงไม่มีคำตอบสำเร็จรูปง่ายๆ มันขึ้นอยู่กับมุมมอง ปรัชญาทางการเมือง แล้วก็บริบทสถานการณ์ที่แตกต่างกันไปจริงๆ เอาเป็นว่านี่คือประเด็นชวนคิดที่คุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ได้ฝากไว้ให้เราได้นำไปขบคิดกันต่อนะคะ จากการเจาะลึกมุมมองของแกในวันนี้
ครับผม เป็นการวิเคราะห์ที่น่าติดตามจริง
สำหรับวันนี้ใครที่ชื่นชอบการเจาะลึกประเด็นร้อนๆ วิเคราะห์เข้มๆ แบบนี้นะคะ ถ้าฟังแล้วถูกใจรู้สึกว่าได้อะไรใหม่ๆ หรือได้มุมมองที่น่าสนใจก็ฝากกดแชร์ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ
ๆ ครับผม ช่วยกันแชร์เยอะ ๆ นะครับ
และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆ ที่เราจะนำมาเจาะลึกให้ฟังกันอีกในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ
สวั